เนี่ยมาแล้ว เอาขอเสียงตบมือดังๆให้ตัวเองหน่อย ตบมือให้กับตัวเองไปแล้วนะครับไปขอเสียงให้พี่ๆชาวร็อกของเราหน่อยครับพี่ตุ้ยครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่ตุ้ยไปแล้วครับพี่บอยสามครับ ยังเหลือสาวร็อกอีกคนครับใครรู้ไหมครับ
ใครฮะ
พระแพงครับขอเสียงหน่อยครับ มาแล้วครับมาแล้ว ครับ ยังไงแดนของเราก็มีนะครับขอเสียงให้น้องปองหน่อยครับ ต่อไป ฟาร่า
โอ้โห
สุดท้ายนะครับ
ยังเหลืออีกหนึ่งคน
อาวุโสที่สุดของพวกเรานะครับในที่นี้นะครับพี่บอย AF2 ครับ
เดี๋ยว พี่บอยมาอย่างนี้ต้องมีอะไรคุยกันหน่อย
เฮ้ยหลบ พี่มาพี่ใจเย็นพี่ใจเย็นเดี๋ยวพี่เอาน่ะ
เฮ้ยพี่
เฮ้ยคอนเสิร์ตพี่
โอ้โห
เอ๊ะ มันแปลก
เราอะก็นึกว่าไปเหมือนที่ข่าวซุบซิบกัน
ข่าวอะไร ข่าวที่ว่าพี่สองคนเนี่ยเขากินเกาเหลากันไงครับไม่กินเส้น
โอ้ย
ช่วงนี้ไม่กินเส้นอยู่แล้วลดความอ้วน
ทำไมอ่ะ
ก็กินเกาเหลาไง
เย้ โอ้แม่ใครบอกว่าบอยกับตุ้ยทะเลาะกัน
ไม่มี
แฟนคลับบอกจะรักกันใช่ไหมขอเสียงบอยเซอร์หน่อย
ขอเสียงเกียรติกมลหน่อย รักกันใช่ไหม
รักกัน นี่นอกเหนือจากนี้นะฮะนอกจากแฟนคลับของพี่บอยแฟนคลับของตุ้ยแล้วยังมีแฟนคลับของน้องลูกโป่งอีกไหนแฟนคลับน้องลูกโป่งขอเสียงหน่อย รักกันใช่ไหมรักกันใช่ไหมใช่ไหมครับ รักกัน
อย่าตุ้ย อย่าคิดว่ามีสามแขนแล้วไปเที่ยวก่อนชาวบ้านเขาอย่างนี้
โอ้โห นี่ขอบคุณมากเลยโปรโมทหนังให้ฮะ นะแล้วก็ไอ้หนังรอบแรกนี่ไปดูได้ที่ไหนนะที่พี่บอยบอก
เข้าวันแรกนี่คือวันที่ 21 เลย
ใช่ฮะ
เข้าวันแรกอย่าลืมไปดูกันแต่อยากไปดูก่อนนั้นนะไปครับไปดูที่พระโขนงรามาสามเรื่องควบ
ไม่ ใช่แปลก
ไม่ใช่พี่ไม่มี
เอาไหนๆวันนี้เรามากันอย่างนี้แล้ว
ครับผม
ความมันก็ไม่หยุดยั้งแน่
ใช่ถูกต้องพี่ขอพูด
ๆอาซาร่า
ให้ซาร่าพูดบ้าง
ไหนๆเราก็มารวมกันรวมหน้ารวมตาแบบนี้แล้วนะคะ
ครับผม
เราต้องทำคอนเสิร์ตนี้ให้เต็มที่ที่สุดเลย
พร้อมที่จะไปเต็มแม็กซ์กันหรือยังครับ
พร้อมไหมครับ
พร้อมแล้วส่ง
เสียงดังๆเลยครับ